แปลกๆ
ที่รักไงคะ
โยอ๋อ
หรือว่าเขาจะ
อ๋อ
อ๋อเขาอยากให้
เมื่อกี้เรียกพี่ว่าอะไรนะ
เขาอยากให้เหมือนเหมือนเราแบบ
อ๋อ ที่รัก แต่ยังไม่ได้พูดคำว่าที่รักตรงนี้เลย
ไอ้นี่นิด
อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ ยาว
เออ
ไม่ว่าวันนี้พรุ่งนี้หรือต่อไปเขาจะเป็นคนคอยย้ำเตือนกับอันหนึ่งเองว่าอันหนึ่งสมควรจะมีความสุขที่สุด Happy Birthday นะคะ ที่รักนั่นแหละนะที่รักไง
ก็คือเหมือนคล้ายๆของที่
เมื่อกี้เรียกพี่ว่าอะไรนะ
ไปฮ่องกงแหละว่าแบบช่วงท้ายอยากให้แบบมีความอินพไว้ได้อะไร
อ๋อ ที่รักไง เอาดี
จากจากวันนี้เขาย้ายมาอยู่ที่นี่เลยได้ไหมคะ
character ตามตัวจริงวะเนี่ย
จากนี้เขาย้ายมาอยู่ที่นี่เลยได้ไหมคะ
ชอบต่างประเทศเลยค่ะ
สงสัยอะไรอีก
แบบนี้แปลว่าเราเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมคะ เราเป็นแฟนกันแล้วใช่
สงสัยอะไรอีก
แบบ
นั่งนั่งดีกว่าแต่ว่า เป็นท่าเนี้ยแต่ว่าอยู่นั่งก็คือโยอยู่ข้างหน้าแล้วแต่ไฟข้างหลัง
หนึ่ง
อัน
มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ อาตามหาหนึ่งแทบแย่
เขาขอโทษนะคะ
จบแล้วอ่ะ
ส่งแล้วอ่ะ
เป็นยังไง
ดี
Professional
ดีใจไหม
ขอขอบคุณมาณที่นี้ ขอขอบคุณเธอ
ถ้าพี่วันมาเล่นยังไง
ที่รัก